เป็นการฟ้อนนางนกเขากับกองสะบัดใจ เป็นกองปูจาเนอะครับ ส่วนประกอบของนางนกนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง ทำการไหวคู่นะครับของกูอย่างนั้น ต้องมีคู่ นกก็เหมือนกัน อีออกสอกวาหาดอยเมื่อเจ้า ก็โกมีเพศภัย ก็ต้องมาเทพนมเปิ้นห้องวาทาลำเทพนมไหวซา ก่อนที่ออกจากห้างก็โกเปิ้นเอานาดเอาสังมายื้อ ก็โกตายเหมือนกันแหละสัตว์ก็หักชีวิตออกหางมาแล้วแม่นโหออกหางมาแล้ว อันนี้ก็ปิ้นกอน้อยเลิศเดินเจอใคร ปิ้นหนอไหมของวัฒนธรรมไตลือของเฮา อยู่ไปแทม เจ็ดแปดสิบปีก็อีปิ้นแม่อุยแม่หมอนนะครับอีปิ้นอีซ้อนอ่อน้อย นะครับ เดี๋ยวนี้ก็มาปลูกมาฟังละ เทพนมนะครับท่านี้ แล้วก็จะเปิดปีกนะครับ อ่าขึ้นมาแล้ว พิธาที่ลำที่สวยงาม ก็ดีนี่เป็นอ่า บินในท่าทางของนกกิงกะลานะครับ นกลือแต่แต่ในตองมันอีโลงขนาดแหละนะต้นโลงนะ นกแม่นี่ นกแม่ถึงสองตัวนะเนอะนกปูเนี่ยบะนี่เด้อ ง่ำได้สองแขนเป็นนกแม่ถึงสองแขน <laughs> อันโตปูนี่ก็ต้นหน่อยอยู่ไม่ใหญ่เตอ จะกินเขาซอห้าหมักใหม่อิ่มตอนแล้วก็ สอดใส่ ใส่พริกใส่ห้างนะครับ ใส่ปีกใส่หางโอ้ปักเหลือมมากๆเลย ไปสอบกินพักกินเยอะ นกกิงกะลาเนี่ยนะครับก็ สายคุณทัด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 นันมานำเป๊ะคุณนะครับ นั่น ตัดตัดตัดก็น่า เป็นวงกลมเป็นเหล็กแปดเอามากครับนี่เออ หิมแล้วก็ปลาพุ่นปอนเงินนี่นะแต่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 นั่น นั่นสะบัดคุณ แดดร้อนสะบัดขน ที่นั่นแดดก็ฮอนคุณก็เป๊ะครับเฮอบอกเลยก็สะบัดคุณให้หน่อยนึงนี่นะ <laughs> แล้วท่านมันลุกชุบแล้วก็ลุกจางแดงนั่นอ้าว นอนสักกะละมือ ครับ ป่าพุ่นฟอนเงินพี่นาดีใจกินเข่าอิ่มขนาดนั้นฟอนเงิน เอาเขาเอาเขาเขาคือไหลย้อนตั้งเขานะตั้งลุกนี่นะก็แกน งามขนาดนักครับอันนี้แหละมาใส่คุณนะครับ อันนี้ก็เป็นการฟ้อนที่ว่าเห็นนอกจากธรรมชาติเห็นนอกจากนกนะครับนกถึงนก ยุงแต่แต่ละนกยุงนกกิงกะลาเนาะ การไปแสดงในงานใหญ่กันแฮมหน่อยนึงก็อีมีโต้มาเลยมันมีแมงหันโต้คอยาวโต้สีขาวนะเป็นของโต้นะบางกำหนึ่งเด้ อครับว่า ตีมือปันบาปันแห้งหรืออ๋อหน่อยนี่คือทุนงานนะครับทุนทุนที่ใดทำใดเห็นของอ๋อหน่อยนะครับอ่ารถ